สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาตำมะฮุงน้ำนี่เนาะ ตำปูปลาแดก ตำปลาแดกพี่น้อง ข่อยก็สิมาตำบักพริกให้มันนี่สักก่อนเนาะ ให้เพิ่น แตกก่อน จังสิตำ อยากกินเผ็ดแหน่จักหน่อยมื้อนี้มันหนาวหนาวแห้ง หมู่โทรมาบอกว่าโอ้ยอัน ลบเด้มันลบองศาเด้ แต่ว่าข่อยก็บ่ค่อยอันนั่นดอก ข่อยก็บ่ค่อยได้ ข่อยก็ยะข่อยก็บ่ค่อยหนาวดอกพี่น้อง ข่อยก็อากาศของข่อยก็พอดีพอดีกับโตข่อยนี่เนาะ บ้านเจ้าได้หนาวบ่ หนาวหรือฮ้อนข่อยบ่ได้เบิ่งกล้องแล้วพี่น้องตำแบบธรรมชาติบ่ต้องไปเบิ่งกล้องว่า จะต้องมาดูหน้าตาจังซั่นจังซี่บ่แม่น มาเปิดเอาอันนี้บัดนี้ เปิดเอาปลาแดกใส่ มันได้เลยเด้เนาะพี่น้องเนาะ เอาปลาแดกใส่บานนี่ สิเบิ่งมันว่ามันสิเป็น จังไดข่อย ปลาแดกใส่ เดี๋ยวก่อน เอาบักเขือส้มกับบักนาวใส่พี่น้องปาดไปเรียบร้อยใส่ลงไป เดี๋ยวก็หาอันทัพพีก่อนบัด เอาทัพพีล้างซะก่อน ทัพพีนะคะ แล้วก็มาใส่ปลาแดกเราลงไปนะคะ แต่มันแดกคักเนาะมีไง ปลาแดกปลาแดกปลาแดกเฮ็ดเองพี่น้อง แล้วก็จะกินกับบักข้าวปุ้น หนึ่งทัพพี สองทัพพี สามทัพพี สี่ทัพพี ห้าทัพพีพี่น้องมันบ่ค่อยมันบ่ค่อยเข้มก็บ่ได้เฮ็ดเข้มนะ ดังไปถึงโลกเลยเนาะ นี่เรียบร้อยเดี๋ยวเขาตู้ไว้ก่อน อันนี้เขาก็ให้ข่อยมานี่ ขวดหนึ่งนี่ข่อยบ้านกินอยู่ ก็ซื้อของหลายเขาเลยแถมนะร้านคนไทยเพิ่นแถมเพิ่นแถมมา เบิ้งโอ้ยลืมอันนั้น ลืมหยังบ่ลืมดอกเพราะว่าข่อยบ่ใส่อัน นี่หยังว่าข่อยบ่ใส่ไอ้ อีหยังก็ล่ะพี่น้อง
Breakfast, transfers, and more, all from just five hundred and nine dollars.
ข่อยบ่ได้ใส่บัก
At my queensland dot com dot a u.
ส้มใส่เรียบร้อยส้มข่อยก็ใส่ ส้มก็ใส่อิหยังก็ใส่ ใส่หมดทุกอย่างแล้วเรียบร้อย ตำเลยเนาะพี่น้องเนาะสั่วไปเลยเอาหมดเลยนี่ กะละมังก็ตำหน่วยหนึ่งซื้อมาหน่วยหนึ่งพอดีพี่น้อง สงสัยสิสี่บาทสี่เหรียญนี่ล่ะข่อยก็บ่รู้คือกันประมาณนี้ล่ะ ตำเลยเนาะพี่น้องนะ ตำเลย โอ้ น้ำบ่มีเลยพี่น้อง แห้งแป๊บๆเลย เดี๋ยวก็น้ำบักอันนั้นออกบักเขือส้มบักเขือเทศออกก็สิพอดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือสไตล์ข่อย โอ้ยน้ำลายไหลลวกๆอะพี่น้องเอ้ย สิให้ข่อยว่าจังใด เดี๋ยวข่อยว่าจังใดข่อยสิบ่ใส่ผักกฐินเทียพี่น้องเดี๋ยวผักกฐินข่อยเอาโรยนอกเอา เพราะว่าถ้าเฮาเอาโรยแล้วมันอัน กินตำหุงบ่เบิดเสียดายมัน เอา ฮุบใส่ปากเอาเสียเอาเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันออกแล้วพี่น้อง น้ำตำบักหุ่งออกแล้ว ปาดพี่น้องคือแซ่บเหรอวะ อืม เผ็ดจุใจ เผ็ดจุใจเลย คักที่แน่เลยพี่น้อง ตำบักหุ่งบ่มีอันนี้เด้อ บ่ได้ไปเก็บผักเทื่อ ก็สิเป็นหัวโหลนเนาะพี่น้องเนาะตำหุ่งหัวโหลน โหลนก็สร้างมัน เรียบร้อยแล้วอุ้ยแสบแสบสร้างแสบ มันสิเอามาเทลงนี่พี่น้องเห็นบ่ แสบคือหยัง กินกับไผวะติกินผู้เดียว ว่าหันกระตำได้ให้พ่อใหญ่เรียบร้อยล่ะ ก็บ่ได้ไปเก็บผัก เดี๋ยวไปอัน จะไปเก็บที่หลังเอา นี่เรียบร้อยนะคะ บานนี้ก็เสีย เอาข้าวปุ้นมาใส่พี่น้องข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำ ข้าวปุ้นคอยกินไปเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆกินไป บานนี้ก็ อันหน้าพักเนาะพี่น้องเนาะ หน้าผักกาด ก็ห้องว่าหน้านั่นล่ะ กินสดมันก็สิบ่แซ่บ แล้วก็ไอ้ปลาไซมอนเนาะพี่น้องเนาะ สี่อย่าง กินลงไป แค่นี้ก็พอแล้วสิเอาอีหยังหลายเว้อเจ้าว่าเจ้าว่าบัดนี้ไปเอาผักกระถินมาใส่ เดี๋ยวแดนไปเอาผักกระถินก่อนนะพี่น้อง โทษละลาย
You're there five hours, okay? You bother my role,
เฮ็ดหยังบ่ฮู้จัก มันไม่อันนี้
You check downstairs. I'll check the bedrooms.
สองอย่างสองอย่าง ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วได้แล้วได้ตั้งสองอย่างเลยผัก เอาเทลงนี้ นี่ เรียบร้อย อ่า ดอกสโหนค่ะ สโหนบ้านแพนนะคะ นี่ดอกสโหน อืม ก็แค่นี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย เสียเอาอย่างหลายเนาะ นี่ละก็มีประมาณนี้ละพี่น้อง ประมาณนี้ มื้อนี้กิน นี่ละมีประมาณนี้เด้อ โอ้ยคือคักแท้ ทำไมถึงทำกับนางได้ <laughs> เออ ทำกะทำ เห็นบ่ คักเลยเนาะพี่น้องเนาะ กินแบบเต็มที่เลยมื้อนี้ บ่ายโมงครึ่งพอดีพี่น้องข้าวเที่ยงบ่ายโมงครึ่งอื้อ แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย คลิปนี้สิไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางน้ำแน่สาวอุบลอยู่ต่างแดนขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย see you bye.